สวัสดีครับผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ดี เอ็ม ซี Guide ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ ดี เอ็ม ซี วันนี้ผมองค์อาจธรรมนิธารับหน้าที่ดำเนินรายการครับ คุณผู้ชมครับในปีมหามงคลพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นปีที่ศิษยานุศิษย์ของพระเดชพระคุณพระเทพญาณมหามุนี หลวงพ่อธรรมชโยต่างตั้งเป้าหมาย และก็มีความตั้งใจด้วยพลังศรัทธา แล้วก็พลังแห่งความรักอย่างสูงสุดที่จะได้น้อมถวายกตัญญูกตเวทิตาแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อในวาระเจริญอายุวัฒนมงคลครบ เจ็ดสิบสอง ปีหรือหกรอบนะครับ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นั่นคือวาระที่เราจะรวมใจเป็นหนึ่งเพื่อน้อมถวายสักการะบูชาจากประเทศไทยสู่ดินแดนภูมิภาคต่างๆทั่วโลก วันนี้เราจะไปกันที่ภาคพื้นอเมริกานะครับ เพราะว่ามีข่าวอันเป็นมงคลว่าจะมีการรวมใจลูกพระธรรมพันธุ์แท้ภาคพื้นอเมริกาเพื่อสร้างอาคาร เจ็ดสิบสอง ปี พระเทพญาณมหามุนีขึ้น ณ ศูนย์กลางการเผยแผ่พระพุทธศาสนารัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ โดยวันนี้ทางรายการได้รับความเมตตาอย่างสูงยิ่ง จากพระอาจารย์พระครูโสธิธรรมวิเทศปฏิบัติศาสนกิจเป็นพระธรรมทูตสายต่างประเทศ รองเจ้าวาดวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา และยังรับภาระของหมู่คณะในการเป็นเลขานุการของคณะกรรมการภาคพื้นอเมริกาด้วยนะครับ ท่านให้ความเมตตาสนทนาธรรมในรายการครับ การนมัสการพระอาจารย์ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับ
เจริญพร
สาธุครับ จุดเริ่มต้นการสถาปนาอาคาร เจ็ดสิบสอง ปีของพระเดชพระคุณพระเทพญาณมหามุนี เริ่มต้นมาจากสิ่งใด แล้วก็เริ่มณจุดสว่างคือวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย รัฐแคลิฟอร์เนียได้อย่างไรครับพระอาจารย์ครับ
ย้อนหลังกลับไปเมื่อ ยี่สิบสี่ ปีที่แล้วในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ซึ่งหมู่คณะของเรานั้นได้ไปบุกเบิกก่อตั้งสาขาแห่งแรกที่แคลิฟอร์เนีย เราได้ใช้สถานที่คือบ้านเช่าแห่งหนึ่งเป็นที่ปักหลักพำนักของคณะสงฆ์
ครับ
ในการทำหน้าที่ผ่านไประยะเวลาประมาณปีเศษๆพระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโวได้เดินทางไปที่อเมริกาเพื่อเข้าร่วมประชุมที่ บี แอล เอ หรือว่าวัดชีไหล ซึ่งในวันนั้นหลวงพ่อได้ไปเยี่ยมพวกเรา พวกเราได้มีโอกาสได้กราบหลวงพ่อแล้วก็ได้ปฏิบัติธรรมกับท่าน
ครับ
หลวงพ่อก็มีดำริว่าเราถึงเวลาแล้วที่จะหาสถานที่ปักหลักพระพุทธศาสนาในช่วงนั้น
ครับ
ซึ่งเราก็ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อซิงวินต้าซือ ท่านได้เมตตาช่วยอำนวยความสะดวกอนุเคราะห์เราในเรื่องการจัดหาสถานที่ให้เราได้มีโอกาสซื้อวัดแห่งแรก ปักหลักพุทธศาสนาขึ้นที่วัดพุทธเมวูด เราใช้ที่ตรงนั้นอยู่ประมาณระยะเวลาหนึ่งเราจึงย้ายไปที่วัดแห่งใหม่วัดใหญ่คือวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย
ครับ
ในปีพุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยสี่สิบ ซึ่งในที่นั้นเป็นที่ที่เหมาะสมมากในการที่จะรวมหมู่รวมคณะเป็นชัยภูมิที่สำคัญเลยทีเดียว ทำให้การรวมตัวรวมหมู่คณะของรูปธรรมพันธ์แท้เกิดขึ้นอย่างเป็นการเป็นงานเลยทีเดียว
อืม
ด้วยความกตัญญูของหลวงพ่อทัตตชีโวที่มีต่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพยานมหามุนีอย่างสูงยิ่ง ท่านจึงถวายอาคารดังกล่าวนี้ เพื่อน้อมบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย ในวาระครบรอบหกรอบ เจ็ดสิบสอง ปี เพื่อสร้างอาคารนี้ชื่อว่าอาคาร เจ็ดสิบสอง ปีพระเทพยานมหามุนี
สาธุ
นี่คือที่มาที่ไปของการสร้างอาคารโดยภาพรวมๆ
ครับถือว่าเป็นบุญญาลาภของสาธุชนผู้ใจบุญนะครับเพราะว่าแต่เดิมเราก็พร้อมใจการน้อมถวายแด่ครูบาอาจารย์ของทั้งพระอาจารย์และทั้งโยมทั้งหลายก็คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโวนะครับในวาระอายุวัฒนมงคล
เจริญพร
ท่านมีปรารถนาจะน้อมถวายแด่ครูบาอาจารย์ของท่านอีกชั้นหนึ่งก็คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยแต่นั้นเราเนี่ยได้ทำบุญถึง
เจริญพร
สองต่อด้วยกัน
เจริญพร
ครับซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโวถือได้ว่าเป็นผู้บุกเบิกสถานที่วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียใช่หรือไม่ครับอาจารย์ครับ
ถูกต้อง พระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโวนี้ถือว่าท่านเป็นผู้บุกเบิกวัดพระธรรมกายใน ต่างประเทศ ทำให้เราสามารถตั้งวัดขึ้นมาได้อย่างสะดวกสบาย ตั้งแต่วัดแห่งแรกคือวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย
พระอาจารย์ครับถ้าจะพูดถึง ภารกิจที่เกี่ยวเนื่องกับการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายในดินแดนแคลิฟอร์เนียพระอาจารย์มองว่าตอนนี้มีความพร้อมอย่างไรที่จะรองรับภารกิจนี้ครับ
วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียก็จะเป็นศูนย์กลางในการปักหลักพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ของการทำงานการเผยแผ่ที่ภาคพื้นอเมริกา เราได้เริ่มจากวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียแห่งแรกขยายไปยังวัดต่างๆทั่ว บริเวณรอบประเทศของอเมริกาโดยหลวงพ่อได้เอาแผนที่มากางแล้วก็ชี้เลยว่าตรงไหนที่เราจะต้องตั้งวัดในช่วงแรก
อืม
กระจายครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดของประเทศ แม้ว่าบาง พื้นที่เราไม่มีครอบครัวคนไทยชาวพุทธที่รู้จักเลยแม้มีเพียงครอบครัวเดียวก็ตามหลวงพ่อบอกว่าต้องตั้งวัดตรงนี้จากนั้นเราจึงตามรูปธรรมให้กลับคืนมาสร้างบารมีร่วมกันอีกทำให้การสร้างบารมีของภาคพื้นอเมริกาทุกสาขาเนี่ยครอบคลุมให้กับ พี่น้องวงบุญของเราที่กระจัดกระจายอยู่ตามภูมิภาคต่างๆทุกวันนี้วัดพระธรรมกายทุกแห่ง ในภาคพื้นอเมริกา เราพร้อมใจกัน เพื่อที่จะสานฝันของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ทอฝันของหลวงปู่คุณยายที่จะเผยแผ่วิชาธรรมกายไปทั่วโลก ทุกวัด เราได้ตั้งใจเผยแผ่ วิชาธรรมกายการปฏิบัติธรรมแก่คนท้องถิ่นซึ่งณเวลานี้เราต้องบอกเลยว่าการทำสมาธินั้นเป็นที่ต้องการเป็นที่ สนใจของชาวอเมริกันอย่างยิ่ง
ครับ
บางที่บางแห่ง มีฝรั่งมาสวดมนต์ทำวัดเย็นและปฏิบัติธรรมกับเราด้วยโดยเขาไม่เลือกแล้วว่าไม่เกี่ยงแล้วว่า นี้เป็นพุทธนี้นี้ไม่ใช่พุทธแต่ทุกคนรู้ว่าสิ่งนี้คือคำตอบของชีวิตเขาที่เขารอคอยมาเป็นระยะเวลายาวนาน บางท่าน หลวงพี่ได้ไปถามเขาว่า อยู่เป็นฝรั่งอยู่คิดยังไงถึงมาบวชในพุทธศาสนา เขาได้ตอบชัดเจนว่าเขาได้เสียเวลาไปมากแล้วกับความเชื่อเดิม เขาขอโอกาสได้มาฝึกฝนอบรมตนเองในแนวทางที่เขาคิดว่าเป็นสิ่งที่ใช่และถูกต้อง
ครับผม
เขาจึงมาบวชรุ่นแล้วรุ่นเล่า มาบวชกันทุกๆปี
ครับผมก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเรียกว่าชาวพุทธโดยเฉพาะลูกพระธรรมพันธุ์แท้ก็เป็นเสมือนกับผู้ปูฐานรากถ้าเป็นการก่อสร้างบ้านก็เหมือนกับเทฐานรากตั้งเสาสร้างบ้านให้มั่นคงนะครับ
เจริญพร
เมื่อบ้านเรามั่นคงด้วยความดีสากลด้วยความทุ่มเทกันแล้วก็จะได้เปิดบ้านต้อนรับเจ้าของบ้าน <laughs> ก็คือชาวท้องถิ่นได้มีโอกาสมาที่จะศึกษาธรรมะหรือว่ามาฝึกสมาธิซึ่งตรงนั้นก็จะเป็นความปรารถนาสูงสุดของพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่ปรารถนาให้ธรรมะนั้นไปทั่วโลกนั่นคือไปสู่ชาวท้องถิ่นที่อยู่ทั่วโลกนะครับพระอาจารย์ครับถ้าพูดถึงอาคาร
เจริญพร
เจ็ดสิบสอง ปีพระเทพญาณมหามุนีที่อยู่วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียก็แปลว่ามิใช่จะเป็นเฉพาะของวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียก็คงจะเป็นศูนย์กลางที่จะเผยแผ่พระพุทธศาสนาแล้วก็รวมใจรวมทีมของนักสร้างบารมีด้วยถูกต้องไหมครับพระอาจารย์ครับ
เจริญพรถูกต้อง วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย เป็นสถานที่ตั้งอาคาร เจ็ดสิบสอง ปีซึ่งจะเป็นศูนย์กลางในการทำงานร่วมกันของหมู่คณะของเราที่นั่น
ครับ
ในอาคารนี้จะเป็นที่ที่เราได้ จะมาปฏิบัติธรรมร่วมกันได้ถึงเจ็ดร้อยที่นั่ง เจ็ดร้อยคน
โอ้เหรอครับ เจ็ดร้อยนี่คือ เอ่อต่อพื้นที่มีกี่ชั้นครับอาจารย์ครับ
พื้นที่มีสามชั้น
สามชั้น
อาคารนี้มีความจุทั้งสิ้น เจ็ดพันเจ็ดร้อย ตารางเมตร
โอ
สาม้ชั้นชั้นที่หนึ่งเป็นชั้นอเนกประสงค์มีทั้งห้องบรรยายห้องเลคเชอร์หรือว่าห้องเรียน
ถ้านึกแล้วเหมือนสภาธรรมกายสากลที่ข้างล่างมีห้อง เอส พี ดี ถูกต้องไหมครับอาจารย์ครับ
ถูกต้องเจริญพร
แต่นี่ย่อส่วน
ย่อส่วนพูดแล้วก็เหมือนบุญจัดสรร
ครับ
ลงล็อกพอดีกับอาคารของเราที่จะสร้างและก็จะแล้วเสร็จในปีหน้า
โอ
ซึ่งหลวงพ่อได้กำชับว่าขอให้เสร็จในปีหน้าเพราะหลวงพ่ออายุครบเจ็ดสิบสองปี
้ ครับ
แต่เดิมตั้งใจว่าจะสร้างให้เสร็จภายในสามปีหลวงพ่อว่าถ้าเจ็ดเสร็จภายในสามปีก็เป็นอาคารหลวงพ่ออายุเจ็ดสิบห้าแล้วสิดังนั้นภารกิจนี้จึงตกมาที่เราจะต้องรวมใจของเราให้เป็นหนึ่งเดียวแล้วก็ทำภารกิจของหลวงพ่อให้สำเร็จด้วยการสร้างอาคารเจ็ดสิบสองปีให้แล้วเสร็จเป็นอัศจรรย์
ครับ
ด้วยคนอัศจรรย์
สาธุ
โอ้อาคารนี้ชื่อครูไม่ใหญ่เหรอ อ๋อ อาคารพระเทพเหรอ เทพยานมหามุนีนะ เอ๊ะแล้วมันจะเกิดขึ้นได้ไหมนะเนี่ย นี่ครูไม่ใหญ่จะได้เห็นไหมเนาะ คือหมายถึงว่าไปเห็นที่นั่นน่ะ อะไรจ๊ะ สามปีก็เจ็ดห้าสิ เจ็ดสองตั้งปีเดียวเสร็จสิจ๊ะ ก็อาคารสถาปนีเจ็ดสิบสองปีพระเทพญาณมหามุนีเนี่ย สามปีก็เจ็ดห้า อาคารเจ็ดสองนะ อาคารเจ็ดสองนี่โอ้โหนี่ มีเวลาตั้งปีกว่าเนี่ยเนอะ เสร็จแล้วนะ ไม่ใช่เจ็ดห้านะ อืม มันต้องให้ สัมอาโอปาติกะใช่ไหมจ๊ะ ถึงจะเป็นอาคารมหัศจรรย์ ที่จะสร้างคนอัศจรรย์ได้ และคนอัศจรรย์เท่านั้นถึงจะสร้างอาคารนี้ได้ อาคารเจ็ดสิบสองปีก็ตั้งเจ็ดสิบสองปีสิจ๊ะ ตอนนี้ยังเจ็ดสิบเอ็ดเศษๆนะ แล้วมีเวลาเจ็ดสิบสองปีตั้งปีหนึ่งนะ ก็นี่ปีเศษนะเหลือเฟือนะ ก็ดูคนอัศจรรย์สมัยพุทธกาลสิจ๊ะ แม้ยามยากลำบากเพียงใดท่านก็ทำนะ เอาเงินปูเรียงเคียงกันเลยเนาะ ท่านท่านสร้างทั้งอารามนะนี่อาคารหลังเดียวนะ เออทำเป็นไม่รู้นะ อย่าลืมว่าอาคารเจ็ดสิบสองปีนี้อาคารอัศจรรย์นะ ต้องสร้างด้วยความอัศจรรย์ ด้วยคนอัศจรรย์นะ ดีไหม ก็ต้องเจ็ดสิบสองปีสิจ๊ะ เออแต่สามปีเจ็ดห้านะ นี่เนาะ นี่ ดีไหม สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ จะเจ็ดสองหรือเจ็ดห้า สู้ไม่สู้ ใครสู้จงรวย จงรวย จงรวยสวนกระแสเยอะๆจ้า นี่เนาะดีไหม คนอัศจรรย์ต้องอย่างนี้สิ ก็จะถวายเจ็ดสองนะ ก็ชื่ออาจารย์ชื่ออาคารอาคารเจ็ดสองนะ นี่เนาะ แม้ยามยากลำบากเพียงใดท่านก็ทำนะ โอ้ขนาดเอาเงินฟูเรียงเคียงกันเนาะ นี่เราแค่กระถิงเดียวนะ สู้ไม่สู้ <laughs> สู้ไม่สู้ อ่าจงรวย จงรวย จงรวยสวนกระแสเยอะๆจ้า จะสู้เจ็ดเจ็ดสองหรือเจ็ดห้า อ๋อเจ็ดสองก็ต้องเจ็ดสองสิ นี่ เห็นไหม สถาปนาการเจ็ดสองปีนี่แล้วจะไปเจ็ดห้าได้ยังไง นี่ในอาร์ตนี่เป็นคนยังไงเนี่ยนะ <laughs> เออ มันต้องอัศจรรย์ใช่ไหมจ๊ะนี่ไง
ชั้นที่สองอันนี้เป็นเหมือนกับห้องโถงใหญ่
ครับ
นะฮะเป็นที่นั่งสมาธิรวมใจกัน
อ๋อ
เป็นห้องโถงใหญ่ที่สามารถประพฤติปฏิบัติธรรมรวมกันได้เจ็ดร้อยคน
โอ้จะเป็นห้องที่รวมพลังของนักสร้างบารมีหรือว่าต้อนรับชาวท้องถิ่นได้จำนวนมากทีเดียวนะครับ
เจริญพร และเมื่อ พวกเราได้มานั่งสมาธิรวมกันไม่เลือกชาติไม่เลือกภาษาไม่เลือกวัฒนธรรมเรามานั่งหลับตาของเราเบาๆทำใจของเรานิ่งๆ สบายๆใสๆเราก็จะเข้าถึงความสุขซึ่งเป็นพลังมวลแห่งความบริสุทธิ์ที่จะแผ่ออกไปจากศูนย์กลางพุทธศาสนาวิชาธรรมกายในอเมริกาแผ่ไปโดยรอบเชื่อมั่นว่าอาคารนี้จะเป็นที่รวมหมู่รวมคณะรวมรูปธรรมรวมผู้มีบุญให้ได้มาประพฤติปฏิบัติธรรมร่วมกันอันนี้คือชั้นที่สองต่อไปก็จะสร้างเป็นอุโบสถ
อันนี้คือชั้นครับ อ๋อ
ที่จะทำให้เราสามารถใช้โบสถ์หลังนี้ในการบวชพุทธบุตร ในพุทธศาสนา
สาธุครับ
ส่วนชั้นที่สามนั้นเป็นชั้นลอยซึ่งเรามีความตั้งใจที่จะสร้างเป็นลานธรรม ให้เป็นที่เวียนเทียนเป็นที่จุดโคม ถวายพระที่เป็นพุทธบูชาแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งในทุกปีนั้นวิสาขบูชาเราได้ใช้ สถานที่ของเรารวมพุทธบุตรมีถึงสองร้อยกว่ารูปทุกนิกายได้มาประชุมพร้อมกันแล้วก็ชาวพุทธอีก ร่วมพันได้มาประพฤติปฏิบัติธรรมร่วมกัน
ครับ
เราจะใช้ชั้นบนสุดนี้เป็นที่ปฏิบัติธรรมจุดโคมประทีปและเวียนประทักษิณซึ่ง
ครับ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยได้เมตตาออกแบบและสร้างเจดีย์เพื่อประดิษฐานณลานธรรมของวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ซึ่งถือว่าเป็น ความซาบซึ้งความ ปิติเบิกบานใจของรูปธรรมอย่างยิ่งที่หลวงพ่อได้มีเมตตาอย่างสูงกับพวกเรา
ครับ
ที่ได้อัญเชิญพระเจดีย์นี้มาประดิษฐานณอาคาร เจ็ดสิบสอง ปีพระเทพยานมหามุนี
สาธุครับโอ้ฟังแล้วปลื้มใจจังเลยนะครับจะได้สร้างวิหารทานที่เป็นทุกสิ่งของการสร้างบารมีทุกสิ่งเพื่อสืบสานงานพระพุทธศาสนาแล้วก็จะเป็นจุดสำคัญที่จะขับเคลื่อนการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายในภาคพื้นอเมริกาและคงจะได้รวมกับพลังนักสร้างบารมีทั่วโลกทราบว่านอกจากจะมีอาคารหลักที่เป็นศูนย์รวมเป็นศูนย์กลางตรงนี้แล้วยังมีพื้นที่ ที่จะสร้างเพิ่มเติมเห็นในผังจะมีโซน
เจริญพร
ปฏิบัติธรรมด้วยใช่ไหมครับพระอาจารย์ครับ
เจริญพร เราจะมีการสร้างหมู่บ้านปฏิบัติธรรมให้กับนักสร้างบารมีผู้ที่รักในการปฏิบัติธรรม อยู่ถึง สองร้ อยสามสิบ คน ให้ได้มาประพฤติปฏิบัติธรรมและมาพักอาศัยอยู่ในที่นี้ ซึ่งอยู่ในโซนหลังวัด
อ๋อ ครับ
ทุกคนก็สามารถที่จะมาใช้สถานที่อย่างนี้ในการปฏิบัติธรรมได้ตลอดทั้งปีเลยทีเดียว ก็สามารถที่จะเป็นที่ให้หมู่คณะของเราได้มาพักค้าง ให้ได้มาประพฤติปฏิบัติธรรม ให้เป็นดินแดนในการเข้าถึงธรรมภายในอย่างแท้จริง
ครับ และทราบว่าการสถาปนาตรงนี้ก็เป็นการรวมใจกันของคณะสงฆ์ของสาธุชนทั้งภาคพื้นอเมริกา
เจริญพร
สิบแปด วัดช่วยกันสร้างขึ้นมา แล้วเกี่ยวเนื่องกับแก้วบรมจักรพรรดิรัตนขุนพล
เจริญพร
ซึ่งได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านมอบให้ด้วยใช่ไหมครับแล้วก็ยังมีแก้วรัตนขุนพล
เจริญพร
แก้วบรมจักรพรรดิรัตนขุนพลที่อยู่ตรงนี้ด้วยในครั้งต่อไปกล่าวขอความเมตตาได้ให้รายละเอียดเกี่ยวเนื่องกับสิ่งอันเป็นมงคล และก็พลังสามัคคีของลูกพระธรรมพันธ์แท้ภาคพื้นอเมริกาต่อไปในครั้งหน้าด้วยนะครับพระอาจารย์ครับ
เจริญพร
ในครั้งนี้กระผมต้องกราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระอาจารย์ที่เมตตาสนทนาธรรมในรายการครับกราบขอบพระคุณและการนมัสการครับ
เจริญพร
คุณผู้ชมครับที่ผ่านไปนั้นนะครับ พระอาจารย์พระครูโสติธรรมวิเทศ ซึ่งพระอาจารย์ปฏิบัติศาสนกิจเป็นพระธรรมทูตสายต่างประเทศนะครับ ในภาพรวมของภาคพื้นอเมริกา พระอาจารย์ปฏิบัติศาสนกิจเป็นเลขานุการคณะกรรมการบริหารภาคพื้นอเมริกา ในส่วนของวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียนั้น พระอาจารย์ปฏิบัติศาสนกิจเป็นรองเจ้าอาวาสนะครับ ตอนนี้ก็เป็นผู้ที่ได้ร่วมกับหมู่คณะนะครับ ในการที่จะทั้งส่งเสริมสนับสนุนนะครับ ทั้งสู้แล้วก็ร่วมกันสร้างด้วยนะครับ แต่สิ่งนี้นั้นไม่ใช่เกิดขึ้นเฉพาะหมู่คณะวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย นี่คือผลงานผลบุญของเหล่าลูกพระธรรมพันธ์แท้ภาคพื้นอเมริกาอย่างแท้จริง ซึ่งทั้ง สิบแปด วัดนะครับ ได้หลอมรวมดวงใจเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับ ผ่านแก้วรัตนขุนพล ซึ่งอยู่เบื้องหน้าผมขณะนี้ แล้วก็อยู่ในกลางใจของคณะเจ้าภาพที่ได้หลอมรวมดวงใจนะครับ อย่าพลาดการติดตามรับชมนะครับ ผลบุญจะได้เป็นของทุกท่าน ผลงานจะได้เป็นของทุกคนครับ วันนี้เวลาของรายการ ดี เอ็ม ซี Guide ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ ดี เอ็ม ซี หมดเวลาลงแล้วนะครับ ผมพร้อมด้วยพระอาจารย์และทีมงานทุกคนต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ
โอ้จะสร้างอาคารเจ็ดสองปีพระเทพญาณมหามุนีเลยจ้า สาธุ สาธุ สา ก็ต้องใช้จี้เยอะสิจ๊ะเนี่ย โอ้ ก็ให้รีบไปรวยกันทุกคนเนาะ แล้วใครได้ตั้งกองทุนต้นสมบัติแล้วบ้างเหรอ เออไม่ใช่สร้างอันนี้อาจารย์ หืม
ตอนนี้ลูกๆที่อเมริกาก็ถือว่าเป็นเจ้าภาพหลักในการตั้งกองบุญครับล่าสุดกฐินพระราชภาวนาจารย์ประธานกฐินเป็นประวัติศาสตร์หนึ่งร้อยยี่สิบแปดคณะครับหลวงพ่อครับ
สาธุ
และตอนนี้ทั่วทั้งภาคพื้นอเมริกาณวัดต่างๆก็จะร่วมด้วยช่วยกันรวมใจถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อเช่นเดียวกันครับหลวงพ่อครับ
สาธุ สาธุ สาธุดูกันอยู่หรือเปล่าชาวในอเมริกาน่ะ ตื่นมาดูเปล่าจ๊ะ จงรวย จงรวย จงรวยสวนกระแสเยอะนะลูกนะ ลูกในอเมริกาน่ะ แอนทุกคนจ้ะ ในอาร์ตมันนี่มา เอาไปสร้างให้กล้วยๆเลย ตรงนี้นี่ อันนี้มันนี่มันที่มาตรงนี้หน้ากล้อง อืม อืม
โอ้ สาธุ ขอบคุณครับพ่อครับ
เออบอกให้ไปแบ่งกัน เออจะได้ สร้างในแบบกล้วยๆแล้วก็รวยแบบกล้วยๆด้วย ดีไหมจ๊ะ อ๋อนี่เนาะ <laughs> กล้วยอะไรก็ไม่ทราบเขาบอกงาช้างหรืองวงช้างก็ไม่ทราบ แต่ถ้างวงมันก็ยาวกว่านี้เนาะ
คือใหญ่แล้วแฝดเลยครับหลวงพ่อครับ ลูกแฝดเลยครับ
แฝดเท่าไหร่ล่ะ
แฝดสองครับ
ไม่ใช่หรอก แฝดทั้งภาคพื้นเลยอะ
แก้วรัตนคุณพลปลื้มใจมากล้นกับการทุ่มใจ อาคารสร้างเสร็จเร็วไวพอก็ปลื้มลายทำตามสัญญา รับกล้วยคนอัศจรรย์สารฝันรวยเร็วดังว่าเผยแผ่อเมริกาอัศจรรย์หนักหนาโอ้ยน่าดีใจพันร้อยสิบเอ็ดทุ่มใจเพื่อเป้าหมายอาคารเสร็จแท้จริงช่วยกันสร้างทุกสิ่งทำใจหยุดนิ่งยิ่งรวยสมใจ ชวนเพื่อนและทำด้วยตัวยืนยันทั้งชั่วทั้งชัยอยากจองสักกองก็ได้โอเคเมื่อใดบูชาทำพร้อมกันอัศจรรย์อิลีพี่น้องเรื่องกล้วยอรวยเว้ากัน เพื่อครูบาอาจารย์ทุ่มเทกันเกินร้อย เปอร์เซ็นต์อย่าเว้าเล่นอย่าเว้าเล่นละอายอย่าเว้าเล่น อย่าเว้าเล่นอย่าเว้าเล่นละอายอย่าเว้าเล่นหากคุณต้องทำให้เห็นเจ้าสิเป็นคนอัศจรรย์ ลืมจริงๆพี่น้องรีบมาจับจองทุ่มทุกแรงใจภาคพื้นอเมริกาขยายลูกๆไทยๆทั่วโลกช่วยกันอาคารคนอัศจรรย์เสร็จทันคือกล้วยมันแม่นสำเร็จทั่วทุกดินแดนกองหมื่นกองแสนยิ่งรวยทันใจ อัศจรรย์อิลีพี่น้องเรื่องกล้วยอร่อยเว้ากัน เพื่อครูบาอาจารย์ทุ่มเทกันเกินร้อยเปอร์เซ็นต์อย่าเว้าเล่นอย่าเว้าเล่นละอายอย่าเว้าเล่น อย่าเว้าเล่นอย่าเว้าเล่นละอายอย่าเว้าเล่นหากคุณต้องทำให้เห็นเจ้าสิเป็นคนอัศจรรย์ อย่าเว้าเล่นอย่าเว้าเล่นละอายอย่าเว้าเล่นหากคุณต้องทำให้เห็นเจ้าสิเป็นคนอัศ